สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะวันนี้จารย์สุขจะมาทดลองนะครับผมใช้น้ำมันก๊าซเนาะ น้ำมันก๊าซในการเช็ด คราบกาวนะครับคราบกาวคราบสีคราบซิลิโคนที่เลอะกระเบื้องยางนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมดูด้วยกันครับว่า จะออกไหมนะครับผม นี่ครับคราบกาวจะเป็นอันนี้จะเป็นคราบกาวเนาะ คราบกาวนี่เป็นจุด จุดอย่างนี้นะครับผมทุกท่านเป็นคราบกาวคราบซิลิโคน เป็นคราบสีนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับกับการทำความสะอาดพื้นกระเบื้องยางนะครับผมแบบนี้นะครับแบบนี้ นะครับ เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวอาจารย์สุขจะทดลองใช้ดูนะครับผมว่าได้ผลหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมารับชมดูด้วยกันครับผม ครับผมจะ ยังไงครับ ทุกท่านอาจารย์สุขจะเช็ดก่อนอันนี้น่าจะเป็นคราบ คราบกาวนะครับผม คราบกาวนะครับผมทุกท่าน ที่จริงต้องใช้สกอตไบรท์นะครับผมใช้สกอตไบรท์ เดี๋ยวเราต้องรอผ้านะครับผมเปลี่ยนหัวหน้า ทีมงานเรา นะครับทุกท่าน ต่อครับผม ก็ถือว่า โอเคนะครับผมน้ำมันก๊าซสามารถช่วยได้นะครับ นะครับ ออกนะครับเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เป็นคราบกาว เดี๋ยวจะเช็ดมามามาไว้ก่อนนะครับผม มาไว้ก่อน ใช้สกอตไบรท์นะครับสกอตไบรท์ที่เราล้างถ้วยล้างจานได้นะครับผมพอดีจานสุกไม่ได้ติดมานะครับผม นี่ครับ เราเทมาไว้นิดหนึ่งเลยแล้วก็ ใช้เกลียนะครับผมกดลงไป ถ้าตัวนี้จะฝังแน่นนะครับผมจะใช้น้ำเปล่าหรือ ใช้ อะไรเนี่ยไม่ออกนะครับ อืมออกนะครับผม นี่ ครับ ก็ถือว่า โอเคครับผมผ่าน จากสุขก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ